จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา ทำให้เกิดผลกระทบต่อภาคธุรกิจและวิถีชีวิตของประชากรไปทั่วโลก กว่า 3 ปีที่ทุกอย่างหยุดชะงักมาอย่างยาวนาน บัดนี้เราพร้อมแล้ว โดยสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับสมาคมส่งเสริมผ้าไหมและวัฒนธรรมไทย พร้อมด้วยคณะทำงานอีก 10 กระทรวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระชนมพรรษา 90 พรรษา เนรมิตงานผ้าไหมไทยแห่งปี กับการรวมตัวของเหล่าดีไซเนอร์จากทั่วทุกมุมโลกกว่า 60 ประเทศ เพื่อส่งเสริมผ้าไหม วัฒนธรรมและประเพณีไทย ให้เป็นไทยซอฟต์พาวเวอร์ จากหนอนไหมของชาวเขาเผ่าพื้นเมือง ถักทอเป็นผ้าไหมไทยที่สวยงาม รับมอบผ้าไหม จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และส่งมอบให้กับดีไซเนอร์ชั้นนำกว่า 60 รายทั่วโลกนับหมื่นเมตร ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ผ่านการแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไหมไทยหลากหลายชุด โดยดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างร็อกโคบาร็อกโคห้องเสื้ออันดับต้นจากประเทศอิตาลี
Buongiorno a tutti, sono Rocco Barocco e rappresento l'Italia.
จิมมี่ชู ผู้ออกแบบรองเท้าชื่อดังระดับโลก
大家好，我是 Dr. Jimmy Choo 邱阳杰。
ดันฮาคิม ผู้ออกแบบชุดให้กับ Blackpink
안녕하세요. 저는 한국의 디자이너 김다나입니다.
วาดรินซาฮิทิ ผู้ออกแบบและตัดชุดให้กับดารานักร้องระดับโลกเช่น คาร์ดิบี และบิยอนเซ่
Hi everyone, I'm Valdrin Sahiti and I'm very happy that we're going to represent Kosovo on Thai Silk Fashion Week.
พบกับงานแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไหมไทยได้ตั้งแต่วันที่ 7-11 ธันวาคม ณ พารากอนฮอลล์ สยามพารากอน วันที่ 7 และ 8 ธันวาคม มีการแสดงแฟชั่นโชว์ทั้งหมด 4 รอบ วันที่ 9-11 ธันวาคม มีการแสดงแฟชั่นโชว์ทั้งหมด 5 รอบ รวมถึงผลงานของเหล่านิสิตนักศึกษาอีก 30 ผลงาน
7-11 ธันวาคมนี้เจอกัน Thai Silk International Fashion Week 2022
รอเลยนะคะงานนี้ Thai Silk International Fashion Week 2022 วันที่ 7 ถึงวันที่ 11 ธันวาคมที่สยามพารากอน แล้วเจอกันนะคะ